รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย หนึ่งหกแปด ร่วมกับ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการคู่ท่องเที่ยว Buddy Trips ผมพามาที่นี่ แล้วทำไมผมต้องใส่เสื้อ เป็นรูปสิงห์มา เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเป็น King of Jungle Jungle หรือ Forest จะสวยขนาดไหน แล้วก็จะเป็นป่าดงดิบหรือป่าชื้น แล้วในป่านั้นมีอะไรบ้าง ใครได้มาที่นี่แล้วเนี่ยจะต้องติดใจ เพราะลูกค้าที่มาที่นี่ที่ผมไปสัมภาษณ์มาทุกคนบอกว่าตรงปก สั่งมาแล้วนี่ตรงปกบริการที่นี่ก็เป็นเยี่ยม สัปดาห์นี้ผมก็ on the way on the road on the trip มากับ All New Isuzu Mu X ระบบป้องกันความปลอดภัยนั้นหลายฟังก์ชัน ภายในรถยนต์ All New Isuzu Mu X เชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือระบบ iOS ดูหนังฟังเพลงครบทุกฟังก์ชันถ้าท่านผู้ชมมาบ้านนะครับ มีสุนัขตัวโปรดน่ารักเหมือนลูกเหมือนหลาน คิดถึงดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขที่นี่คือ Bubble in the Forest นิยามของที่นี่โดยคุณเคสจะเป็นคนอธิบายเราว่าที่นี่ definition คืออะไร ความหมายมันคืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ติดตามชมนะในช่วงสวัสดีประเทศไทยครับ ตามมาเลยครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต X สุดขีดสไตล์ X ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ โดยฝีมือของคุณสร้างสรรค์เนี่ยจินตนาการของคุณให้มันเป็นจริงอ่ะกี่นาน
ประมาณทั้งหมด แปด เดือนค่ะ
พบกันในช่วงของสวัสดีประเทศไทยก่อนที่จะไปท่องเที่ยวทั่วไทยในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ผมมาที่ Bubble in the Forest คนข้างๆผมนี่คือเป็นคนบุกเบิกสร้างสิ่งจินตนาการในฝันออกมาให้เป็นจริง เหมือน bubble เหมือนกันนะ กลมๆนะน่าก็คือคุณเคส Bubble in the Forest เนี่ยคุณให้นิยามแปลว่าอะไร
เราอยากให้ Bubble in the Forest ของเราเนี่ยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถจากกรุงเทพครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่แบบ
อืม อืม อืม
เฮ้ยเหมือนเราอยู่เขาใหญ่เหมือนเราอยู่กาญเลยไม่ต้องขับรถไปห้าชั่วโมงมาแค่ครึ่งชั่วโมงเราก็ได้สัมผัสและได้มารีแลกซ์วันเสาร์อาทิตย์
มันเป็นความฝันของคุณก็คือ your dream will come true มันจะเป็นจริงโดยฝีมือของคุณ สร้างสรรค์เนี่ยจินตนาการของคุณให้มันเป็นจริงอ่ะกี่นาน
ประมาณทั้งหมดแปดเดือนค่ะ
บรรยากาศที่เหมือนกับว่าคุณอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดกาญ
นี่ก็จะมีคนเรียกกันว่าเป็นเหมือนมาลดีฟประเทศไทย เราอยากให้ทุกคนได้ relax พักผ่อนโดยที่ไม่ต้องแบบไปไกล เพราะว่าอย่างช่วงนี้โควิดอ่ะเราบินไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ Bubble in the Forest เนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยนะมันเหมือนกับ All New Isuzu Mu X นะครับ เพราะว่าโดดเด่นเลย ก่อนที่จะไปเที่ยวคุณเกริ่นหน่อยว่ามาที่นี่แล้วตรงไหนเป็นไฮไลท์
เรามีจุดถ่ายรูปได้ได้ว่าสวยทุกมุมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเดินมุมไหนขยับไปตรงไหนก็สวยหมด แต่ไฮไลท์ของเราเนี่ยจะอยู่ใน Secret Forest แล้วก็อาคารสองชั้นนะคะ
สองชั้น
เราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะได้นั่งบนเน็ตที่แบบมองเห็นจะเห็นน้ำสีฟ้าเห็นวิวรอบ
อืม เดี๋ยวเราพักสักครู่นะ แล้วไปพบกันในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยให้คุณเคสเนี่ยพาเราเดินที่ Bubble in the Forest แต่ละจุดเลย ก่อนจะไปขอลองไอติม
คือเมนูสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
พบกันในช่วงหน้าช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยกับสาวสวยคนนี้ฮะ คุณเคส พักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
เป็น bubble เป็นฟองอากาศใน forest
ฟองอากาศที่ล่องลอยอยู่ในอากาศฟูแล้วมันลอยออกมา
ใช่ค่ะค่ะ bubble bubble in the forest นี่คือตามชื่อเลย
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยเรายืนอยู่ในของ Bubble in the Forest
เราอยู่ที่สวน Secret Forest นะคะ ที่เราจะมี
อืม
bubble ซ่อนไว้ข้างใน เป็นมุมที่ทุกคนต้องมา ใครมาที่นี่ถ้าไม่มาถ่ายนี่แปลว่ามาไม่ถึง
ผมเดินเข้ามาในนี้เหมือนกับผมอยู่ในความฝัน ยิ่งถ้าอากาศแบบเบาๆเย็นๆนะมันเหมือนกับเราอยู่ในฝันในอีกโลกหนึ่ง
อย่างที่บอกค่ะผู้หญิงทุกคนมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้ว สถานที่ถ่ายรูปโดยที่เราไม่ต้องไปแย่งกับใครเราเราไปที่อื่นเงี้ยเราต้องไปต่อคิวเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ส่วนตัวจะถ่ายรูปนานก็ไม่ได้เอาความเครียดแค้นเงี้ย
อืม อืม เครียดแค้นเลยเหรอ
คนนั้นก็จะถ่ายคนนี้ก็จะถ่ายเฮ้ยเราทำเองดีกว่าให้มันสวยกว่านั้นอีกแล้วก็คือแบบไม่ต้องไปต่อคิว
คุณเก่งอย่างหนึ่งคุณสามารถทำความฝันคุณเนี่ยให้มันเป็นรายได้ได้โอ้สุดยอดขอปรบมือให้จริงๆแม่สุดยอดจริงๆ
มุมนี้ค่ะเป็นมุมกระจกวิเศษทุกคนจะต้องมาเซลฟี่แบบอุ๊ยแบบเหมือนเราถ่ายรูปอยู่กลางสวนมุมที่แบบเทพนิยายอะค่ะ
ใครมาต้องถามว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถอะว่าใครสวยสุดในปฐพีนี้
ใช่เช็คอินกันบ่อยมากมุมนี้ค่ะค่อยๆเดินมาเราก็จะชมสวนธรรมชาติไปเรื่อยๆ
ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกอินไปตามคุณนะที่คุณบอกว่ามันเป็นเหมือนกับอยู่ในป่าเราไม่รู้ว่าเราเดินไปข้างหน้าเราจะเจออะไร
ถึงได้เรียกว่าเป็น Secret Forest เป็นป่าแห่งความลับ
แดงๆนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นมุมเป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้ queen เก้าอี้ king ที่อยู่ในป่าเห็นไหมคะ King of Forest
ยังขาดคนข้างกาย
พอจัดเต็มมาก
เหรอ
จ้างตากล้องมาด้วยนะ
เอาชุดเครื่องแต่งกายมาเปลี่ยนเลย
ใช่บางคนก็มา สามสี่ ชุดเอาเมื่อกี้ใส่ชุดนี้นี่เปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ
เหรอ ทำไมถึงมาที่นี่เพราะอะไร
ตามรีวิวมาสถานที่สวย
สวยเหมือนคุณใช่ไหมแอร์หัวล้อมาที่นี่แล้วชอบไหม
ชอบ
ชอบอะไรเป็นพิเศษบอกหน่อยเจ้าของเจ้าของนี่
ล้อมด้วยสระน้ำทำให้มันเป็นแบบสังสีสันนะคะ
นี่คือ bubble
นี่เลยค่ะ Bubble in the Forest ของเรานะคะ ที่ไฮไลท์ที่ทุกคนจะมาต้องถ่ายตลอดต้องเข้าเปิดกันจนซิปพังหมดแล้ว เพราะแบบลูกค้าเข้ากันแบบไม่หยุดเลย
เหมือนเราเข้ามาอยู่ในฟองอากาศปะ
ใช่ค่ะ เป็น bubble เป็นฟองอากาศใน forest
ฟองอากาศที่ล่องลอยอยู่ในอากาศฟูแล้วมันลอยออกมา
ใช่ค่ะค่ะ bubble bubble in the forest นี่คือตามชื่อเลย
ยังมีอีกที่หนึ่งเป็นไฮไลท์หลายจุดเลยในนี้
มีค่ะ มีอีกเยอะ ทุกมุมมาทีนึงก็คือลงรูปได้หนึ่งปีกันเลยทีเดียว อันนี้จะเป็นทางออกค่ะ เราเข้าทางออกทางเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่เดินสวนกัน แล้วก็ได้ชมทั่วๆ เพราะสวนเราเนี่ยสวยทุกมุมค่ะ
น้องเคสรู้ไหมว่าทำไมวันนี้พี่ถึงใส่เสื้อที่เป็นสิงโตมาราชสีห์
น่าจะเป็นเพราะจะมาเข้าป่ากับเคสหรือ
ถูกต้อง King of Jungle นะหรือ King of Forest ก็คือสิงโตมันเหมือนป่าจริงนะ
นี่ ธรรมชาติอยู่รอบๆตัวเรา
ออกมาถึงปุ๊บก็เจอคนเข้ามาสวีทกันทำไมถึงมาที่นี่เพราะอะไรฮะ
สวยค่ะ
สวยสวยเหมือนคุณใช่ไหม น้องนี่เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมแอบสังเกตจะมีจุดให้คัดกรองแล้วก็นั่งรอสองคนนี้เขานั่งรอนานมากเป็นไงคุณเข้ามารู้สึกยังไง
ก็สวยค่ะ ตรงปก
คุณชอบอะไร
ชอบสีน้ำบรรยากาศชอบแบบว่ามัน private ดีมันไม่แบบว่าแออัดมาก
ได้ไปที่ bubble ยัง in the forest
ยังเลยค่ะ
มันจะเป็นเดินเข้าไปในป่ามีเก้าอี้สีแดงกระจกที่เขาสวยๆลงกันในรูป
คุณไปถามกระจกได้ว่าผมเชื่อคุณต้องถามแน่นอนเลยกระจกวิเศษจงบอกข้าเถอะว่าใครสวยสุดในปฏิพีนี้อีกหนึ่งคำถามผมคุณต้องถามว่าอะไรกระจกวิเศษจงบอกข้าเถอะเมื่อไหร่ข้าจะมีแฟนสักทีหนึ่ง
ไม่คำถามสองเลยค่ะ
สวยอยู่แล้วไม่ต้องถามใช่ไหมคะ
มาที่นี่คุณได้ถ่ายรูปหรือยัง
ได้นิดหน่อยละ
ชอบมุมไหนเป็นพิเศษ
ตรงกลางค่ะ
คำถามสุดท้ายให้กี่ดาว
สิบเต็มสิบไปเลย
สิบเต็มสิบ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตรงปกไหมตรงปกไหม
เอ้ยลดลดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเขาให้สิบเต็มสิบ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห ขอบคุณครับท่านผู้ชมฮะเราปล่อยเขาสองสาวไปแอบแซบเองแล้วกันนะฮะเราไปละ
ต่อไปเราจะไปอาคารสองชั้นเราเรียกกันว่า boat house นะคะ boat house เป็นเหมือนทรงเรือค่ะเห็นวิวทั้ง Cafe เลย
ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมครับว่าน้องๆที่มาท่องเที่ยวเนี่ยจะเห็นโพสต์ได้ทุกภาพเลยนะมาที่นี่ได้เป็นหลายร้อยภาพ
จริงๆอันนี้ไม่โม้จริงทุกมุมสวยหมด
คุณเคสก่อนไหมคุณเคสเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
คุณเคสไม่เหนื่อยหรอกเพราะคุณเคสเห็นคุณก็สบายใจนะทุ่มเททั้งกายแล้วก็ใจให้กับที่นี่นี่คู่หนึ่ง รอนานไหม
ของหนูอะค่ะไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ
เข้ามาแล้วเป็นไง
คือเข้ามาแล้วคือสวยมาก เพราะว่ามันมีในเรื่องของพวกน้ำสีฟ้าสีเขียวๆแล้วก็บรรยากาศ
ให้กี่ดาว
ว่าห้าเลยนะพื้นที่กว้างๆพวกเนี้ยค่ะจะทำพวกเนี้ยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้คือแบบมีพื้นที่แล้วก็จัดระเบียบ
เป็นสัดส่วนใครเป็นคนแนะนำมา
หนูเห็นเพจค่ะ เพจเขาเหมือนแบบอัปเดตขึ้นมา แล้วจังหวะมันเพิ่งเปิดใหม่
Enjoy นะครับไปข้างหน้าครับคุณเคส บรรยากาศเป็นยังไงท่านผู้ชม โอ้โหสวยงามสวัสดีครับ นี่ก็เป็นไฮไลท์ของ Bubble in the Forest เปิดรายการมาตั้งแต่ช่วงสวัสดีไทยแล้วก็ท่องเที่ยวทั่วไทยช่วงอะไรตลอดทั่วไทย คุณเคสบอกว่าขอเลี้ยงอาหารหน่อยที่นี่อาหารก็ไม่เบาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะมีหลากหลายเมนู
มีเมนูเรียกได้ว่าเป็นร้อยเลยค่ะ อยู่ที่ว่าจะชอบอะไรก็เลือกทานกันได้ตามสะดวกเลย
ถ้าเกิดผู้ชมบ้านเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ Bubble in the Forest จะต้องชอบแน่นอน
แน่นอนค่ะ
นะ
ราคาก็ประทับใจบรรยากาศก็ดี รับรองว่าแน่นอนว่ามาซ้ำค่ะ
ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการขอลองเลยดีกว่า
ยังเหลืออีกอันนึง
เอ้ยโอ
<laughs> อันนี้นะคะจะเป็นคอหมูย่างนะคะ
้
พิเศษที่เรามีน้ำจิ้มถึงสามซอส ขอซื้อกลับบ้านเลยนะคะ
มีอะไรมั่ง
ซอสเรา นี่เลยเด็ดสุดเป็นปลาร้าแจ่วบองนะคะ
พบกันในช่วงของอร่อยอร่อยทั่วไทยหลังจากที่เราไปเที่ยวที่ Bubble in the Forest มาแล้วคุณเคสนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอเลี้ยงอาหารเลยเพราะว่าอาหารที่นี่เนี่ยเด็ดๆทุกจานเลยเมนูไหนเป็นเมนูเด็ดๆนะฮะ
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ส้มตำถาด
ส้มตำถาด
แต่เป็นส้มตำทอดนะคะ เราจะเอาเครื่องเนี่ยแบบสตรอเบอรี่ไข่เค็มกุ้งสดเม็ดมะม่วงต่างๆเนี่ย
อืม
เสิร์ฟพร้อมกับส้มตำทอด เราก็กินก็จะได้เข้ากัน
ครับ ต่อไปเมนูไหนครับ
ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมี่ยงทะเลค่ะ
เมี่ยงทะเล
ใช่ มีอาหารทะเลครบทุกอย่างเลยค่ะ แซลมอนหอยปลาหมึกต่างๆนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มเด็ด
อืม
ต่อไปเลย ตอนนี้จะเป็นปีกไก่ทอดซอสหม่าล่าค่ะ
อันนี้ผมชอบ
เป็นซอสเฉพาะของเรา เป็นสูตรลับของเราเลย
เนอะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะ
ครับผม
ปูนิ่มของเราเนี่ยทอดมากรอบๆกรุบๆแบบ
เหรอ
กินกับซอสนัวๆ
ขอลองเลยดีกว่า
ยังเหลืออีกอันนึง
เอ้ยโอ
<laughs> อันนี้นะคะจะเป็นคอหมูย่างนะคะ
้
พิเศษที่เรามีน้ำจิ้มถึงสามซอส ขอซื้อกลับบ้านเลยนะคะ
มีอะไรมั่ง
ซอสเรา นี่เลยเด็ดสุดเป็นปลาร้าแจ่วบองนะคะ
แจ่วหวานแจ่วบองและนี่ครับที่ผมถืออยู่
จิ้มแจ่วแล้วก็นี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ผมขอลองดีกว่าผมชอบเมนูนี้ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ปูนิ่มส่วนราคาจานนี้เท่าไหร่ฮะจานนี้
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาท ให้ร่อยอร่อย มีอะไรไหม
ได้ค่ะคอหมูย่างถ้าเกิดเป็นทานปลาร้านะคะน้ำจิ้มเนี้ยเป็นน้ำจิ้มที่ ลูกค้าจริงๆซื้อกลับบ้าน แจ่วก็จัดจ้านค่ะ
ปลาร้าเหรอรสชาติเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็นัวนัวสาวๆเนี่ยจะชอบกัน อ่ะ
หม่าล่าดีกว่า
ขายขายซอสหม่าล่า
เท่าไหร่ฮะราคาหม่าล่า
ร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ราคาเราน่ารักเราไม่ได้ขายแบบเอากำไรแบบรวยวันเดียวอะไรเงี้ยอยากให้ลูกค้ากลับมาใช
กลับมาแล้วกลับมาอีก่ คอหมูย่างอะไรคอหมูย่าง
เก้าสิบเก้าบาทเองค่ะ
เออ
ให้ไว้ตั้งสามน้ำจิ้มเก้าสิบเก้าเท่านั้น
นอกจากเมนูบนโต๊ะแล้วยังมีเห็นบอกมีเป็นร้อยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็มีตั้งแต่อาหารจานเดียวเผื่อสำหรับใครที่งบน้อยก็จะเป็นอาหารแบบผัดกะเพราข้าวผัดซึ่งราคาไม่ถึงร้อยหรือจะเป็นสำหรับแบบคนที่มาเป็นครอบครัวก็จะมีอาหารครอบครัวมีอาหารเด็ก เป็นไฟไก่ทอด snack ต่างๆเมี่ยงทะเลของเรา
เอาข้างในกับเมี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่มีค่ะ แล้วก็ถ้าชอบเครื่องเมี่ยงก็สามารถเพิ่มเติมได้
ส่วนราคา
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วส้มตำถาดนะฮะ
ส้มตำถาดอันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นค่ะ
คุณเชฟ เชิญชวนหน่อยฮะ
สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่ร้าน Bubble in the Forest Cafe ของเรานะคะมาง่ายๆเลยค่ะลูกค้า search Google Map ก็ได้ค่ะ จี พี เอส นะคะ search ชื่อร้านเราได้เลยขับตรงมาทางเส้นบรมราชชนนีมุ่งหน้าไปนครปฐมพอถึงสายห้าลูกค้าก็เลี้ยวซ้ายยูเทิร์นขึ้นสะพานลงสะพานยูเทิร์นอีกรอบนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยค่ะบรรยากาศของเรานะคะสวยตรงปกไม่จกตาอาหารไม่แพงบรรยากาศดีค่ะ
ผมเชื่อว่าที่นี่นะถ้าเกิดท่านผู้ชมบ้านมาแล้วท่านผู้ชมบ้านจะพูดเหมือนผมว่าโดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่างอีกระดับแห่งภาพลักษณ์เหนือคุณเคสเขามีจินตนาการ imagine มาสร้างเป็นฝันขึ้นมาให้เราคนไทยช่วงนี้ยิ่งช่วงโควิดได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณเคสมากรายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการรายการคู่หูท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่จบยังยาวต่อเนื่องไปในช่วงหน้านะครับรายการเจ้าสัวพาอิ่มนำเสนอเมนูอาหารอร่อยๆเนี่ยเสิร์ฟผู้ชมทางบ้านเนี่ยถึงเตียงของท่านโดยผ่านจอทีวีทางช่องห้าช่วงโบนัส special พบกันในช่วงของเจ้าสัวพาอิ่มครับผม